สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกห้าของหุ้น SCC จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกห้าของหุ้น SCC หรือว่าบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชน ก็มีการประกาศออกมาแล้วนะครับ รวมไปถึงในส่วนของผลประกอบการของบริษัทย่อยต่างๆของเขาด้วยนะครับ ที่อยู่ในตลาดก็คือ scgp นะครับ อันนี้ก็ประกาศออกมาแล้ว แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งนะครับ ที่กำลังจะเข้ามา ไอ พี โอ ในตลาดหุ้นไทยของเราเนี่ย ก็ประกาศออกมาแล้วเช่นกันนะครับ ซึ่งอันนั้นก็คือเป็นหนึ่งธุรกิจนะครับ ในส่วนของธุรกิจ chemical ของทางหุ้น SCC นะครับ อันนั้นก็ประกาศออกมาแล้ว สำหรับโดยภาพรวมแล้วนะครับ ก็ถือว่าผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกห้าของหุ้น SCC แล้วก็บริษัทย่อยของเขาเนี่ยค่อนข้างออกมาไม่ไม่สวยเลยนะ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของผลประกอบการในครึ่งปีหกห้าด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกห้านะครับของหุ้น SCC เราก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ แปดบาทยี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น โดยที่กำไรสุทธิในไตรมาสสองปีหกห้า คิว ออน คิว ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year กำไรสุทธิก็ลดลงประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อมานะครับมาดูในส่วนของผลประกอบการในครึ่งปีหกห้าของหุ้น SCC เราก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าพันยี่สิบแปด ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ สิบห้าบาทหกสิบห้า สตางค์ต่อหุ้น สำหรับผลประกอบการในครึ่งปีหกห้ากำไรสุทธิของตัวบริษัทนะครับก็ลดลงประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปีหกสี่ที่ผ่านมา นี่ก็คือข้อมูลคร่าวๆนะครับของผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกห้า แล้วก็ผลประกอบการในครึ่งปีหกห้าของหุ้น SCC ซึ่งเราก็จะเห็นว่าในส่วนของรายได้ของตัวบริษัทนะครับก็เพิ่มขึ้นจากราคาขายในทุกๆธุรกิจของหุ้น SCC นะครับที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามราคาตลาดที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น อาจจะมีเป็นบางธุรกิจของเขานะครับที่รายได้จากการขายเนี่ยอาจจะลดลงบ้างเล็กน้อยนะครับ แต่โดยภาพรวมเนี่ยคือรายได้จากการขายก็ปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ว่านะครับพอมาคิดเป็นกำไรสุทธิเราก็เห็นว่ากำไรสุทธิของตัวบริษัทนั้นปรับตัวลดลงนะครับ อันนี้ก็เกิดจากในส่วนของราคาวัตถุดิบที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ก็มีผลทำให้ต้นทุนการผลิตของทางหุ้น SCC นะครับมันปรับตัวเพิ่มขึ้นกำไรสุทธิของตัวบริษัทก็เลยปรับตัวลดลงนะครับ อารมณ์ก็ประมาณขายของได้เท่าเดิม เพียงแต่ว่าราคาขายมันเพิ่มขึ้น จากราคาวัตถุดิบที่เพิ่มขึ้น ซึ่งพอมาหักลบต้นทุนอะไรพวกนี้นะครับ ก็เลยมีผลทำให้กำไรสุทธิของตัวบริษัทนั้นปรับตัวลดลง ถ้าเรามาดูในรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับของแต่ละธุรกิจของหุ้น SCC ในช่วงไตรมาสสองปีหกห้า และก็ครึ่งปีหกห้า เราจะเห็นว่ารายได้จากการขายของแต่ละธุรกิจเนี่ยก็ ปรับตัวดีทุกๆธุรกิจเลยนะครับ จะมีบางธุรกิจที่อาจจะไม่ได้ดีมากนะครับ แต่ว่าโดยภาพรวมก็คือถือว่าดีเลยแหละ ซึ่งเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูสองธุรกิจนะครับ ก็จะมีในส่วนของธุรกิจ chemical นะครับ ที่เขากำลังจะเอามา ไอ พี โอ ในเร็วๆนี้ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งก็จะเป็นธุรกิจ packaging นะครับ หรือว่าหุ้น scgp เราจะเห็นนะครับในส่วนของธุรกิจ chemical ในไตรมาสสองปีหกห้าเนี่ย คิว ออน คิว นะครับ ลดลงเล็กน้อยประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของรายได้จากการขายนะครับ ส่วน year on year เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของครึ่งปีหกห้านะครับ รายได้จากการขายของธุรกิจ chemical ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับธุรกิจ packaging นะครับ หรือว่า scgp เราก็เห็นว่าในไตรมาสสองปีหกห้านะครับ รายได้จากการขาย คิว ออน คิว นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ในส่วนของ year on year นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับในครึ่งปีหกห้านะครับ ในส่วนของธุรกิจ packaging เนี่ย รายได้จากการขายก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าในส่วนของรายได้จากการขายเนี่ยปรับตัวค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ทั้งธุรกิจ chemical แล้วก็ธุรกิจ packaging แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของทุกๆธุรกิจของหุ้น SCC นะครับ สำหรับรายได้จากการขายเนี่ยก็ถือว่าปรับตัวดี แต่ว่าพอมาคิดเป็นกำไรนะครับกำไรกลับไม่ได้ดีเหมือนรายได้จากการขายที่เกิดขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าในส่วนของธุรกิจ chemical ในไตรมาสสองปีหกห้านะครับกำไรสุทธิ คิว ออน คิว ก็เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยนะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ year on year นะครับกำไรก็ลดลงประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนครึ่งปีหกห้านะครับกำไรสุทธิก็ลดลงประมาณ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ในส่วนของธุรกิจ chemical นะครับส่วนธุรกิจ packaging หรือว่าหุ้น scgp เนี่ยกำไรที่เกิดขึ้นในไตรมาสสองปีหกห้า คิว ออน คิว นะครับก็เพิ่มขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ year on year นะครับกำไรก็ลดลงประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนครึ่งปีหกห้านะครับกำไรก็ลดลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนของธุรกิจ packaging แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของธุรกิจอื่นๆของเขาด้วยนะครับพวกธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างเนี่ยครึ่งปีหกห้านะครับก็ลดลงประมาณ ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมเนี่ยก็เลยมีผลทำให้กำไรในครึ่งปี หกห้า ของหุ้น SCC นะครับก็เลยลดลงประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงในการของปี หกสี่ ที่ผ่านมา เท่าที่ดูแล้วนะครับก็ถือว่าในส่วนของธุรกิจ chemical เนี่ยโดนหนักกว่าเพื่อนเลยนะ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของธุรกิจซีเมนต์และผลิตภัณฑ์ก่อสร้างนะครับที่กำไรก็หายไปนะครับส่วนธุรกิจ packaging เนี่ยก็ถือว่าก็ลดลงไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่นะครับในส่วนของผลประกอบการที่เกิดขึ้นนะตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของหุ้น SCC ในไตรมาสสองปี หกห้า กันนะครับเราก็จะพบว่าตัวบริษัทนะครับก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนสามพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่แสนสามหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ล้านบาท โดยภาพรวมนะครับก็ถือว่าสินทรัพย์รวมของตัวบริษัทก็เพิ่มขึ้นนะครับซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากหนี้สินแล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นที่เพิ่มขึ้นมานะครับโดยที่ค่า ดี อี ในปัจจุบันของหุ้น SCC นะครับก็อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเก้าสาม เท่าก็ยังถือว่าตัวบริษัทก็แบกรับภาระหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำนะครับเมื่อเราดูจากค่า ดี อี ที่เกิดขึ้น ปัจจุบันค่า พี อี ของหุ้น SCC นะครับก็อยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบ เท่าส่วนค่า พี บี วี นะครับก็ประมาณ หนึ่งจุดสาม เท่าก็ถือว่าทั้งค่า พี อี แล้วก็ค่า พี บี วี นะครับก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำนะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะส่วนอัตราการจ่ายปันผลของหุ้น SCC นะครับจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปัจจุบันนะครับหลังจากที่เขามีการประกาศงบผลประกอบการในไตรมาสสองออกมานะครับเขาก็มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาพร้อมๆกันด้วยนะครับซึ่งก็จ่ายอยู่ที่ หก บาทต่อหุ้น ก็จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ แล้วก็จะจ่ายในวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับในส่วนของหุ้น SCC ซึ่งราคาในปัจจุบันของหุ้น SCC นะครับก็อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสาม บาทต่อหุ้น แล้วก็ผมมีโอกาสได้ไปดูบริษัทย่อยของเขาด้วยนะครับนั่นก็คือหุ้น scgp เขาก็มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาด้วยนะครับซึ่งก็ประกาศออกมานะครับว่าจะจ่ายอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหุ้น แล้วก็จะขึ้น เอ็กซ์ ดี ในวันที่ แปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็จะจ่ายในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยที่ราคาของหุ้น scgp ในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาทต่อหุ้น ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคกันบ้างนะครับสำหรับหุ้น SCC ซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบันนะครับในกราฟรายวันเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่าเป็นแนวโน้มของการเป็นขาลงนะครับ แล้วก็เป็นขาลงที่ค่อนข้างชัดเจนอยู่พอสมควร ซึ่งถ้าเราตีกราฟเข้าไปเนี่ยมันก็เป็น pattern ที่พอทำความเข้าใจได้ง่ายอยู่นะครับ ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยราคาน่าจะย่อลงมา อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ยราคาของหุ้น SCC นะครับก็ขึ้นไปทดสอบตรงเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน แต่ก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปยืนเหนือได้ แล้วก็มีแรงขายออกมานะครับ ราคาก็เลยย่อลงมา ผมก็เลยคิดว่ามีโอกาสที่ราคาน่าจะ ย่อลงมาหาแนวรับที่อาจจะมีการสร้าง new low ใหม่นะครับ หรือว่าจุดต่ำสุดใหม่ แถวๆบริเวณประมาณสัก สามร้อยสี่สิบเก้า บาทถึง สามร้อยห้าสิบ บาท ก็น่าจะเป็นแนวรับต่อไปนะครับในรอบนี้ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของ กราฟรายสัปดาห์ เราก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับแนวโน้มราคาของหุ้น SCC ก็ยังเป็นแนวโน้มของการเป็นขาลงเช่นเดิมนะครับในกราฟรายสัปดาห์ ซึ่งก็มีโอกาสที่ราคาอาจจะ ลงไปได้ต่อเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทรงกราฟแล้วมันไม่ค่อยสวยเหมือนกันนะในกราฟรายสัปดาห์ ซึ่งก็อาจจะต้องไปดูเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆนะ เพราะว่าอย่าง งบการเงินเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับ ก็ถือว่าค่า พี อี ก็ค่อนข้างอยู่ในระดับที่น่าสนใจนะครับ ทีนี้ถ้าเรามาดูในส่วนของบริษัทย่อยของเขานะครับ อย่างหุ้น SCGP เนี่ยแนวโน้มราคาในกราฟรายวันก็เป็นขาลงเช่นกัน ซึ่งก็มีโอกาสที่จะลงไปได้ต่อด้วยนะ ของ SCGP เนี่ยแนวโน้มค่อนข้างจะชัดเจนมากๆนะครับ ว่าราคาอาจจะ ลงไปได้ต่อเนาะ ซึ่งผมมองแนวรับที่น่าสนใจไว้แถวบริเวณประมาณสัก สี่สิบสาม สี่สิบสี่ บาทนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวรับที่น่าสนใจ แต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นแนวรับที่สำคัญหรือเปล่านะ ของหุ้น SCGP นะครับ เพราะว่าหุ้นก็เพิ่งเข้ามาเมื่อประมาณปีที่แล้วเองนะครับ ยังไม่ได้แบบ อยู่นานนะ จนเรารู้ว่า pattern ราคามันควรจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็ต้องมาติดตามกันอีกทีหนึ่งเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทั้งหุ้น SCC แล้วก็เพิ่มเติมในส่วนของหุ้น SCGP ด้วยนะครับ อ่ะถ้าเพื่อนๆใดนะครับที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจบแต่เพียงนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ